สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างเลยค่ะพี่น้องเป็นเมนูหนักๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเมนูแรกก็คือแกงจืดมะระใส่ผักกาดเปรี้ยวนะคะพี่น้องใส่เห็ดหอมใส่ซี่โครงหมูค่ะเมนูนี้หนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะมันเป็นแกงจืดง่ายๆนะคะพี่น้องแล้วก็เคยเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเมนูที่สองก็คือไก่ผัดพริกมะเขือค่ะพี่น้องผัดใส่พริกแกงนะคะใส่มะเขือนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้องใส่โหระพาค่ะเป็นผัดเผ็ดเนาะค่ะเอิ้นว่าผัดเผ็ดไก่ใส่มะเขือก็แล้วกันค่ะพี่น้องภาษาอีสานบ้านเฮาค่ะแล้วก็เมนูนึงก็คือ นี่ค่ะพี่น้องเต้าหู้หลอดเมนูโปรดของหนูเลยค่ะเต้าหู้หลอด ทรงเครื่องค่ะพี่น้องอันนี้จะเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าเออบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดก็เป็นเฮ็ดห่างๆค่ะบ่ได้เฮ็ดนำเฮ็ดดูเฮ็ดบ่อยคือคลิปเอ่อเมนูอื่นๆเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะก่อนอื่นหนูจะพามาทอดเต้าหู้กันค่ะเต้าหู้นี่หนูหั่นถิ่มไว้สามสิบนาทีเด้อค่ะพี่น้องเพื่อให้มัน ตกน้ำสะเด็ดน้ำออกมาค่ะเพราะว่าการที่เราไปทอดเลยน่ะมันจะมีน้ำมันจะเฮ็ดให้กระเด็นเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ นี่ค่ะทอดเต้าหู้ก็พ่อก็ทอดกุ้งเลยนะคะพี่น้องกระเด็นแตกป๊อเป๊ะป๊อเป๊ะป๊อเป๊ะค่ะพี่น้องหนูก็เลยต้องพักให้มันสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ เป็นเมนูที่หนูโปรดปรานมากเลยเลยค่ะพี่น้องเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะเต้าหู้ต้องเป็นเต้าหู้ไข่นะคะพี่น้องไม่ค่อยแซ่บเต้าหู้ขาวมันก็บ่แซ่บมันก็ไปกินเต้าหู้นะคะ นี่นะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะทอดนะคะทอดให้มันเหลืองทั้งสองข้างค่ะคอยมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันสึกกระเด็นเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันสึกแตกโป๊ะเป๊ะใส่กล่องค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากหนูทอดเต้าหู้แล้วเรียบร้อยก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะมื้อนี้หนูเอาเหลืองไงค่ะพี่น้องแล้วก็หนูสิพามาเฮ็ดหน้ามันค่ะพี่น้องส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะแครอทนะคะหมูสับนิดนึงค่ะเห็ดหอมแห้งค่ะพี่น้องแช่น้ำต้มน้ำเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้คือหอมใหญ่นะใบกุ้ยช่ายเอ่อใบขึ้นช่ายค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเอามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องเจียวกระเทียมให้มันเหลืองหอมก่อนนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองหอมค่ะใส่หมูสับค่ะ ใส่เห็ดหอม แล้วก็แครอทค่ะ ผู้ใดสิใส่หมูลงไปผัดร่วนกันก็ได้นะคะพี่น้องแต่ว่าพวกหนูหนึ่ง บ่กินหมูกระด้างปานใดค่ะพี่น้องก็เลยสิใส่ม้วนนี้ลงไปนำให้มันสุกพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพี่น้องแล้วก็เติมน้ำลงไป ผู้ใดมีน้ำซุปนะคะก็ใส่ลงได้นะคะพี่น้องหนูบ่มีน้ำซุปก็เอาน้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะพอใส่น้ำลงไปแล้วค่ะพี่น้องปล่อยให้ทุกอย่างสุกค่ะให้มันเดือดสุกค่ะพี่น้องค่อยใส่เครื่องปรุงต่างๆค่ะ สำหรับเห็ดเห็ดหอมนะคะพี่น้องหนูใส่เป็นเห็ดหอมแห้งแต่ว่าหนูจะต้มก่อนเลยค่ะต้มแช่น้ำแล้วก็ต้มไว้สักสามสิบนาทีเพื่อให้มันเหนียวเอ้ยมันนุ่มขึ้นค่ะพี่น้องว่าสันมันจะเหนียวเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะซีอิ๊วขาว นี่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย ก็บ่ยากนะคะพี่น้องเมนูนี้สูตรนี้ก็คล้ายๆกับราดหน้านี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้มให้ทุกอย่างสุกค่ะที่นี่ผู้ใดมักพริกไทยเลยค่ะก็ใส่ลงไปนำจะเสริมความหอมขึ้นอีกค่ะพี่น้อง เต้าหู้ทรงเครื่องนี่ค่ะพี่น้องหรือเต้าหู้ราดหน้าก็เอิ้นได้คือกันนะคะมันจะเป็นอาหารแบบอาหารจีนนะคะรสชาติก็สิอ่อนนะคะจะบ่หวานโดดเข้มโดดนะคะพี่น้องจะออกอ่อนๆกลางๆค่ะ เอาแครอทมาชิมหน่อยนึง พอละค่ะพี่น้อง เอาก็ต้มไปเรื่อยๆครับสำหรับคนหนุ่มคนสาวนะคะซ้ำนี่ก็พอละค่ะเอาขึ้นได้เลยค่ะใส่หนาใส่เต้าหู้ได้เลยแต่ว่าสำหรับอยู่นี่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่หนูต้องเคี่ยวให้อีกเอาละค่ะพอแครอทหอมใหญ่แล้วก็เห็ดเริ่มสุกเริ่มนุ่มค่ะใส่แป้งมันลงไปค่ะ แป้งมันนี่แล้วแต่เข้าด้วยค่ะพี่น้องมักคนแห้งๆเขาก็ใส่ลงไปอีกค่ะถ้าบ่มักคนหลายก็พอละค่ะส่ำนี้ก็พอ เปิดอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ ใส่เต้าหู้ลงไป นี่ค่ะ พี่น้องสุดยอดเลยค่ะ เต้าหู้นี่เขาใส่เขาบ่ต้องข้นหลายแล้วก็บ่ต้องอีหยังมากมายค่ะส่ำนี้พอค่ะพี่น้องชิมรสแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวชิมรสแป๊บนึงค่ะ อืม โอเคพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะบ่ได้ตัวเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเอาละค่ะใส่ใบขึ้นช่ายลงไป นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะเต้าหู้ทรงเครื่องปะค่ะเขาแต่งเขากินกันเลยค่ะ แล้วละจ้าเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือไก่ผัดพริกแกงใส่มะเขือค่ะผัดพริกไก่ใส่มะเขือเนาะค่ะแล้วแต่เฮาสิเอิ้นเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่น้ำพริกแกงใส่ใบโหระพาค่ะแซ่บค่ะหวานๆเค็มๆนิดๆค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็คือเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะพี่น้องจานนี้จานโปรดหนูเลยค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะโจโก้เลยค่ะนี่ค่ะเต้าหู้ทรงเครื่องก็จะใส่เห็ดหอมแห้งค่ะแล้วก็แครอทหอมใหญ่ค่ะพี่น้องใบขึ้นฉ่ายหมูสับนะคะเห็ดคือวิธีที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้นะคะพี่น้องก็เคยเฮ็ดหลายคลิปแล้วค่ะพี่น้องแต่หนูมากมักเมนูนี้ค่ะอันนี้ก็คือแกงจืดค่ะผักกาดเปรี้ยวใส่เอ่อมะระใส่ซี่โครงหมูใส่เห็ดหอมค่ะพี่น้องอันนี้เฮาบ่เน้นผักกาดเปรี้ยวนะคะเฮาเน้นมะระกับซี่โครงหมูเห็ดหอมค่ะมันก็จะออกเปรี้ยวนิดๆขมหน่อยๆแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะสดหอนๆแซ่บแซ่บลองคอค่ะแล้วก็ข้าวสวยคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ละจ้ะเมนูบ้านหนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยล้วนๆเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเขามาบอกหัวหัวมวนเขามากินข้าวร่วมผ้าด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณกำลังใจเนาะค่ะพี่น้องมาจ้ามากินข้าวด้วยกันแซ่บๆค่ะ